สวัสดีครับวันนี้เราก็ ต้องการเอาปลาช่อนออกนะครับ เลยได้เซียนปลามา ช่วยเอาออกนะครับ
ปลาคือเรา
ตอนนี้เราใส่เบ็ด กับเหยื่ออะไรนะ เหยื่อเขียดเนาะ
ชอบนกแรก มันหลบตะลง ที่เรื่องដាក់បាញ់មកទៅ
อันนี้ ใส่เหยื่อเขียดนะครับเพื่อจะเอาปลาช่อนขึ้นนะครับเนื่องจากสาเหตุว่าปลาช่อนนี้กิน ลูก ปลานิล เยอะนะครับ สระนี้ด้วยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ติดแล้วมั้งครับ กินไหมกินไหม
มา
กินไหมกินมันกินอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าอยู่
แต่ว่าไม่รู้จะติดหรือไม่ติดครับ โอ้ย อ้าวยังอยู่ครับยังอยู่ได้ยินเสียงอยู่ ครับ อยู่เลย เอาถอนมาเลยถอนมาเลยขอให้ได้ปลาดุกขอให้ได้ปลา นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เอาละครับ ไปแล้วครับหนึ่งตัว นู่นได้ยินเสียงทางนู้นอีก เอาละครับนี่แหละ
ตักที่ครับ
โอ้โหอย่าบอกยังอ้วนเลยใช่ไหมครับ นี่
ผักบุ้งเลย
ครับเดี๋ยวเราลองไปชั่งแต่ชั่งดูนะครับ <coughs> ท่านถือไปชั่งแต่ชั่งดูครับ
อยากถ่ายเม่นตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้โห พรานปลาบอกว่าที่ได้ยินเสียงผายๆนี่ ไม่ใช่ตัวเท่านี้ครับน่าจะใหญ่กว่านี้อันนี้ยังอ้วนเลยเนาะ
อ้วนตึ๊บ
เราลองไปชั่งดูนะครับ วันก่อนก็ได้ปลาดุก ตัวละเกือบโลครับตัวนี้น่าจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าก็สามารถ กินลูกปลานิลเราได้เยอะแยะเนาะ
กอง
นู่นแต่ช่างอยู่ข้างเสา กินแล้วนะครับ
5 ขีดพอดีเลย
ครึ่งโล ครึ่งโลครับตัวนี้ไม่เท่าไรนะครับ ยายสมานก็นั่งชมวิวรอนะครับ
รอลุ้น
ครับ โอเคครับ ได้อีกตัวแล้วนะครับ นี่ขนาดเท่าไหร่เนาะ
2 ขีด
โอ้2 ขีดแต่ก็สามารถกำจัดลูกปลาได้เยอะแยะเลยเอาลองมาดูครับลองมาดู เอาแล้วนะครับ
เริ่มค่อยคิด
ตัวนี้มันก็ไล่ลูกปลา ได้ยินเสียงอยู่นะ เอาละครับ งานช่างดูนะครับ ปลาอาจจะไม่โตนะครับแต่มันสามารถสร้างความเสียหายได้
3 ขีด
3 ขีดนะครับ ปลาช่อนถือว่าเป็นนักล่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในตรูในกระชังนะครับ นี่ต้องขอบคุณเซียนรองนะครับวันนี้ มี เวลามาเอาขึ้นให้นะครับ ถือว่าทำบาปขึ้นเนาะ
ชอบรู้ เพล็ด
เดี๋ยวเราจะใส่ใน ตรูใส่ในไซนะครับเก็บไว้อีกทีหนึ่ง
ขัดนะ โอ้ยกัด
เอาละครับ เราก็ใส่ไว้ในกระชังอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าเราจะใส่ในกระชังเลยเดี๋ยวกลัวมันโดดเนาะ เพราะว่าปลาช่อนเขา พละกำลังในการโดดเขา โอเคครับเดี๋ยวเรารอลุ้นต่อครับ เหยื่ออะไรครับนี่
เท้าสุดเครียดเครียดเครียด
เขียดบ่ โอ้เขียดน้อยๆแค่นี้บ่ไอ้การใส่เหยื่อเขียดนี่ใส่ยังไง จะเกี่ยวขาบ่
เกี่ยวขาเกี่ยวขาตัวนี้
อ๋อบางคนเขาเกี่ยวคางเนาะ
ใช่ครับ มีหลายสูตร
ครับนี่วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับ เพราะว่า
มุมนี้
เขียดนะ เรียงยังนะ เดี๋ยวเราก็
เดินตามเราด้วยเปลี่ยน
ไอ อัน มันเดือนหงายเนาะ